สวัสดีครับเต้อลามครับ คลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้า สอนวันที่ สอง แล้วนะครับ Day สอง นะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Day สอง นะครับ เราต้องเตรียมตัวแล้วก็ต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์กันเลยนะฮะ ในส่วนของ Day ที่ สอง ครับสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือจุดประสงค์ของการได้เจอกันครั้งนี้นะครับ ครั้งแรกนะ ที่เราเจอเขาจำได้อยู่ไหมครับ ก็คือเขาต้องรู้สึกว่าเขาอยากจะฟิตมากขึ้น อยากจะโชว์มากขึ้น แล้วตัวเขาต้องตระหนักจัดเวลาในการเข้าฟังก์ชันมากขึ้น อันนี้คือครั้งที่หนึ่งก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ส่วนครั้งนี้ครับ เขาต้องรู้สึกครับว่าเขาอยากจะโฟมากขึ้น เขาอยากจะชวนใครบางคนเพิ่มเติม เขารู้สึกว่าเขาต้องบอกต่อแล้วไม่ได้ละนะฮะ นี่คือจุดประสงค์ของการเจอครั้งนี้ครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือเหมือนในครั้งที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คู่มือ Follow ต้องเอามาด้วยนะครับ แฟ้ม สปอนเซอร์ sponsor book นะครับ มีมาด้วย หนังสือรู้ก่อนต้องมีด้วยครับ เครื่องวัดมวลก็ต้องเอามาด้วย เพราะอัปเดตค่ากันเนาะ แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับ ก็คือในส่วนของหนังสือกระดุมเม็ดแรกครับ หนังสือเล่มนี้ครับ ก็เป็นในส่วนของที่ตัวเต้เป็นคนเขียนเองนะครับ แต่การที่เรามีหนังสือเล่มนี้เนี่ย มันจะมีเนื้อหาบางอย่างครับ ในเล่มนี้ที่บอกเลยว่าเวลาออกไปคุยเนี่ย มันทรงประสิทธิภาพสุดๆครับ แล้วเล่มนี้มันจะเป็นตัวโปรโมทครับ ทำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ สามารถพาเขาเนี่ยชวนเขาเข้า Academy รอบประชุม Intro หรือ Good Luck ได้นะครับ ในรอบที่เต้มีโอกาสได้แบ่งปันนะครับ ก็จะได้บอกเลยว่าจะได้มาฟังเจ้าของหนังสือเล่มนี้นะครับ พูดเองเลยก็จะดีกว่าจะง่ายกว่าจริงไหมนะฮะ อ่ะ เรามาเริ่มต้นนะครับในการทำห้าสอนแล้วนะครับ พอมาเจอกันนะฮะ แน่นอน ก็อัปเดตร่างกายเหมือนเดิมนะครับ ก็ชมกันนะครับ หาจุดชม หาจุดปรับครับ ในส่วนของค่าร่างกายนะครับ ที่ของเขาเนี่ยอยู่ในโปรแกรม Reborn มาสักระยะหนึ่งละนะครับ ต้องพัฒนาอะไรกันต่อไปนะครับ ในส่วนของหนังสือรู้ก่อนเหมือนเดิมครับ เราและเขาอาจจะมีคนละเล่มละ ก็ชวนกันเปิดร่วมกันนะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ สี่ บทที่เปิดและชวนคุยกันเหมือนเดิมนะฮะ ก็ในส่วนของโจทย์ชีวิตนะครับ หนอนผีเสื้อ ปูกับทุเรียนนะครับ แล้วก็ในส่วนของจิ้งจกแมงมุม เหมือนเดิมนะฮะ เทคนิคคือเอาการ์ตูนมาเปิดดูกันนะฮะ ดูแป๊บๆ แล้วก็ชวนคุย เรารู้สึกยังไงกับบทนี้ เขารู้สึกยังไง คิดยังไงกันบ้าง ชวนคุยกันจะได้สนิทกันเพิ่มขึ้น จะได้รู้จักกันเพิ่มขึ้นนะครับ บอกเลยนี่คือเป็นวิธีการที่ง่ายมากเลยนะฮะ พอคุยตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็อาจจะให้เขานะครับลองซ้อม Why I Joy นะครับ ที่เรามีโอกาสได้ปรับเกลาแต่งกันเนี่ยเมื่อครั้งที่หนึ่งจำได้ไหมฮะ ครั้งที่สองนะครับ ก็ควรให้มีโอกาสเปิดโอกาสให้เขาได้พูดซ้ำนะฮะ ได้แชร์ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดความคล่องนะครับ และความเคยชินนะ ตรงนี้สำคัญมากนะฮะ เสร็จปุ๊บฮะ สเต็ปต่อมาครับ ก็คือการเช็ค ห้า เอฟ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการเช็คความประทับใจโดยรวมนะครับ ว่าอยู่ในโปรแกรม Reborn มาเนี่ยสักระยะหนึ่งละนะ เป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของการแบบได้เจอโค้ชคนนั้นคนนี้รู้สึกยังไงบ้าง ฟังคนนั้นแชร์รู้สึกยังไงบ้างนะครับ ได้มีโอกาสเข้า Academy นะฮะรู้สึกยังไงบ้าง ได้มีโอกาสเข้า Intro เป็นยังไง ได้มีโอกาสเข้าในส่วนของ ซี เอ แล้วเป็นยังไงบ้าง ถ้ามันอยู่ในจังหวะนั้นพอดีนะครับ การถามเหมือนเดิมนะครับ เราควรจะต้องมี keyword นะครับในเรื่องของการชี้นำเชิงบวกนะฮะ อย่างเช่น ชอบไหมนะฮะ ถามตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดชอบตรงนี้ไหม ชอบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไหมนะฮะ ง่ายไหม เป็นยังไง Reborn เข้าโปรแกรมมารู้สึกง่ายไหม ฟังเอ่อ Academy รู้สึกว่าง่ายไหม ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มันดีที่สุดเลยไหมนะฮะ มันเจ๋งมากเลยใช่ไหมนะฮะ ลองถามดู มันเป็นไปได้ไหม พอฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง พอฟังแล้วรู้สึกว่าเราทำได้ไหม มันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ คำถามพวกนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นคำถามที่จำเป็นต้องถามนะครับ เพื่อเป็นการเอ่อมอบ confidence นะครับ มอบความมั่นใจให้กับเขาเนี่ยมากขึ้นนะ พอตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็อาจจะต้องมีโอกาสได้เอาหนังสือเล่มนี้มาใช้แล้วครับ ก็คือใน step ที่สามนะครับ ก็คือในเรื่องของการเคลียร์ why การเคลียร์ why เบื้องต้นนะครับ ต้องเป็นการชวนคุยในเรื่องของการตั้งเป้าหมายชีวิตครับ ต้องเริ่มต้นจากตั้งเป้าหมายชีวิตก่อนนะครับ แล้วค่อยโยงมาเป็นเป้าหมายในธุรกิจนะครับ ซึ่งการชวนคุยเรื่องของเป้าหมายชีวิตเนี่ย เอาจริงๆนะครับ หนังสือกระดุมเม็ดแรกเนี่ย มันจะมีอยู่บทนะฮะ ที่น่าสนใจก็คือบทสองและบทสามครับ จะเป็นเรื่องของการที่ทำให้เขาเนี่ยมีการคำนวณเรื่องของเงินเก็บฉุกเฉินนะครับ เรื่องของการประเมินการเข้าสูตรครับว่าอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยชีวิตของเขาจะดีขึ้นไหม ในเรื่องของฐานะทางการเงินนะครับ หรือสภาพคล่อง ตรงนี้นะครับ เวลาคำนวณปุ๊บมันเห็นภาพเลย มันจะเป็นการชวนคุยได้ง่ายขึ้นนะครับ พอได้โจทย์ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราสามารถชวนคุยกับเขาต่อว่าเขาควรจะต้องทำอะไรเพิ่ม เขาควรจะมีรายได้ต่อเดือนเพิ่มอีกกี่บาท เขาควรจะมีรายได้เข้ามาต่อเดือนกี่บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการโยงจากเป้าหมายชีวิต เป็นเป้าหมายธุรกิจ ฟังดีๆนะครับ step นี้สำคัญมากนะ เราต้องโยงจากเป้าหมายชีวิต ไปเป็นเป้าหมายธุรกิจให้ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ไม่ว่าเขาจะมีโจทย์ชีวิตอะไรยังไง อยากจะมีเงินเก็บอะไรยังไง เป้าหมายธุรกิจนะครับ ที่เราควรจะให้เขาโฟกัสแล้วไปถึงเป็นที่แรกเลยนะครับ ก็คือ Ruby Director นะฮะ เราต้องบอกเขาเลยครับว่าเข้ามาทำธุรกิจนี้คุ้มค่าที่สุดคือ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนแบบกระแสเงินสดเข้ามา เพราะฉะนั้นการเป็น Ruby ถ้าเขาและเราช่วยกัน เขาตั้งใจ เราตั้งใจอยู่แล้วเนี่ยทำได้แน่นอน เห็นไหม เกิดการคอมมิตซึ่งกันและกันด้วย ตรงนี้นะฮะสำคัญมาก ฟังอีกทีนึงนะครับ เราต้องชวนเขาคุยเรื่องของเป้าหมายชีวิต แล้วเมื่อได้แล้วต้องเปลี่ยนจากเป้าหมายชีวิตเป็นเป้าหมายธุรกิจให้ได้นะครับ ซึ่งการเป็น Ruby Director นะครับ นั่นคือขั้นแรกที่เราต้องชวนเขาปักหมุดนะครับ ไปให้ได้ พอเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ต้องมาเคลียร์ในส่วนของห้าคุ้มเพิ่มนะฮะว่าเอ้าการจะมีรายได้ หนึ่งแสน บาทพอเขาเริ่มอินแล้วอยากเป็น Ruby แล้วแล้วแล้วเงินมันมายังไงการเป็น Ruby มันจะแสนยังไงเราก็ต้องอธิบายแผนเพิ่มครับตรงนี้เราควรจะต้องให้เขาเห็นภาพของโอกาสของตลาดลดไขมันเพิ่มอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับเราอาจจะต้องเปิดหน้าในส่วนของตลาดแบบดึงดูดนะครับในส่วนของ แฟ้ม Sponsor Book ในคู่หน้านี้นะฮะเพิ่มเติมเข้ามาแล้วเราก็คุยซ้ำเข้าไปนะครับว่าตลาดนี้ไม่มีวันตายนะฮะเรื่องโภชนาการต้องอยู่กับมนุษย์ไปจนวันสุดท้ายนะครับแล้วเรื่องของสุขภาพเรื่องของโภชนาการลดไขมัน จะเป็นที่รู้จักและนิยมมากขึ้นเรื่อยๆอย่างน้อยอีก สิบยี่สิบ ปีนี้นะฮะแล้วรีบอนก็คือยืนหนึ่งนะฮะเราต้องขายภาพอย่างนี้ให้ได้ให้เขารู้สึกว่าธุรกิจนี้ไม่ใช่กิ๊กก๊อกธุรกิจนี้เราไม่ได้ชวนเขามาขายรีบอนเป็นกล่องๆไปแต่เราชวนเขานะครับมาทำตลาดอนาคตนะฮะมาทำตลาดที่ไร้คู่แข่งจริงๆนะครับก็คือตลาดโภชนาการลดไขมันแล้วรีบอนนะครับก็คือยืนหนึ่งนะครับเป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วตรงเนี้ยเราต้องขายภาพตรงนี้ให้ได้นะฮะ เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมา ลงลึกนะครับในเรื่องของแผนการตลาดแล้วว่า มันมายังไงศักยภาพของแผนเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับอาจจะให้ไอเดียเพิ่มนะครับไปดูเพิ่มจากในคลิปที่เต้ได้แบ่งปันนะครับในตรงนี้นะฮะในส่วนของห้าคุ้มตรงนี้เราไปดูเพิ่มหรือ ลองส่งให้เขาดูก็ได้ครับเพราะว่าในคลิปนี้นะครับเต้จะพูดถึงศักยภาพของแผนที่ทำให้มีรายได้หนึ่งล้านบาทต่อเดือนได้ยังไงนะครับตรงนั้นก็จะเป็นการขายภาพใหญ่เลยนะน่าสนใจมากนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการเอาใบคุยห้าคุ้มนะครับมาคุยซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้ให้เขาเห็น step ว่าสี่เดือนแสนเริ่มต้นนะครับมันมายังไงบ้างนะครับตรงนี้ต้องคุยซ้ำนะอย่าคิดว่าคุยครั้งแรกไปแล้วแล้วเขาจะเข้าใจแล้วนะครับเต้บอกเลยว่าไม่มีทางนะครับเขาอาจจะฟังเคลิ้มๆในครั้งแรกแต่ครั้งที่สองเต้เชื่อว่าถ้าเขาได้ฟังเนี่ยสมาธิการสนใจเขาจะมากขึ้นความเข้าใจก็จะมากขึ้นเพราะฉะนั้นต้องคุยซ้ำนะครับตรงนี้ถือว่าสำคัญมาก พอตรงนี้เขาคุยซ้ำเสร็จปุ๊บนะครับเห็นภาพแล้วแสดงว่ามันต้องมีวงกลมวงกลมการชวนคนแนะนำละตรงนี้นะครับเต้เชื่อว่าเขาจะเริ่มตื่นเต้นกับการจะชวนคนละเราต้องบิ้วต่อเลยนะครับว่าการชวนคนนะครับแนวคิดการชวนคนมันเป็นยังไงนะครับแบ่งกลุ่มรายชื่อกันชวนกันแบ่งกันนะครับตรงนี้สำคัญมากแล้วก็ลองเอามาใส่ Reborn Score ดูนะฮะซึ่งตรงนี้เต้ไม่ลงรายละเอียดให้นะครับนะแล้วก็เราก็อาจจะให้เขาเห็นภาพว่าไม่ต้องกลัวนะทุกการนัดของเรามี step นะครับที่ เป็นแบบแบบแผนแล้วก็ทำแล้วไม่เสียเพื่อนแน่นอนนะครับก็อาจจะเปิดคู่มือ follow หน้าห้าหน้าหกให้เขาดูว่าเนี่ยตอนนัดนัดเนี่ยตอนโทรนัดตอนแชทเนี่ยเราอยู่ด้วยแล้วก็ดูตามคู่มือนี้นะฮะ แล้วถ้าเขาเกิดทำตาม flow นี้แล้วเราอยู่ด้วยนะครับแล้วเกิดนัดได้เลยนะฮะแบบพรุ่งนี้บอลลูนเคส confirm เลยเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องเปิดหน้าเจ็ดครับ แล้วก็ติวนะฮะสั้นๆในส่วนของห้าบทบาทนะฮะว่าเดี๋ยวเราไปทำงานร่วมกันเนี่ยมันต้องเกิดการทำงานแบบประสานงานกันนะมันจะมีเรื่องของห้าบทบาทนะครับให้เห็นภาพแล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้เราจะส่งคลิปให้เขาดูซ้ำอีกทีนึงก็ส่งคลิปนี้ให้ลองคิดตามเต้ดูสิครับถ้าเขาได้ดูคลิปแล้วเห็นคู่มือด้วยนะครับเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายแบบเออธุรกิจนี้อะไรก็มีคู่มือช่วยอะไรก็มีคลิปคอยประสานงานช่วยจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาน่าจะทำได้อย่างนี้เขาทำได้แน่นอนนะครับพอเสร็จปุ๊บนะครับพอเราเริ่มอยู่ในบรรยากาศของการห้าค้นหาแล้วนะฮะเขาก็เริ่มรู้สึกเฮ้ยนัดได้นัดไม่ได้อะไรยังไงตรงนี้นะครับเราก็ต้องจบด้วยการย้ำอีกทีนึงนะครับถ้าครั้งแรกครั้งที่หนึ่งจำได้ไหมถ้าเราชวนเขาไปแล้วแล้วเขายังไม่ตัดสินใจเข้า ซี เอ เราชวนซ้ำครับชวนซ้ำต้องชวนซ้ำเลยนะฮะลองเข้า ซี เอ ดูไหมเฮ้ยใกล้ถึงเวลาแล้วนะจ่ายเงินเลยนู่นนั่นนี่นะฮะเต้เชื่อว่าพอเรามีกิจกรรมกับเขาแล้วเนี่ยเต้ว่าเวลาเราเอ่ยปากอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีน้ำหนักมากขึ้นจะทำให้เขาเนี่ยเกรงใจเรานะครับแล้วก็ลงทะเบียนกับเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับตรงนี้อย่าหยุดชวนนะครับชวนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเข้านะ แล้วแน่นอนครับ อย่าลืมสามอย่าง ก่อนจากนะครับต้องมีตลอดคือเฮ้ยกลับไปเขาต้องดูสื่ออะไรเราต้องระบุให้เขาเลยนะฮะรอบประชุมรอบถัดไปใกล้ที่สุดคือรอบไหนย้ำเลยนะครับบอกเขาเลยแล้วเจอกันอีกทีเมื่อไหร่ นะฮะก็ต้องบอกเลยนะว่าเอ้ยเดี๋ยวอีกสองวันเจอกันนะนู่นนั่นนี่นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่คือก่อนจากต้องมีหลักตรงนี้นะครับชวนเข้า ซี เอ กลับไปดูสื่ออะไรรอบประชุมวันไหนนะครับแล้วก็เจอกันอีกทีเมื่อไหร่ ทริคนะครับ ในการทำห้าสอนครั้งที่สองเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเราอาจจะลองเชิญ upline ครับมาสักคนหนึ่งนะครับที่เป็น upline ของเขาอะนะแล้วก็มีการเตรียมกันแล้วว่าเราอยากให้ upline คนเนี้ยช่วยพูดเรื่องอะไรในใน step ของห้าสอนครั้งที่สองนะฮะ เพื่อเป็นการนะครับ สร้างกระบวนการในการติดตามของการทำตาข่ายสามชั้น ตรงนี้นะครับสำคัญมากนะบางทีถ้าห้าสอนทุกครั้งเราเจอเราคนเดียวทุกครั้งเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเพื่อนใหม่เราเนี่ยเขาจะมีรู้สึกว่าเขามีโค้ชแค่คนเดียวแต่ถ้าเราหนีบโค้ชบางคน upline บางคนของเขามาด้วยเนี่ยในแต่ละครั้งในการเจอนะครับแล้วได้นัดแนะด้วยด้วยนะแบบเอ้ยเดี๋ยวนายพูดเรื่องนี้นะดูเป็นมืออาชีพกันเนี่ยมันจะเป็นการสร้าง ความความรู้จักนะครับความเชื่อถือกันใน upline ของเขาเนี่ยในแต่ละในแต่ละคนเนี่ยในเส้นนี้มากขึ้นบอกเลยนะครับว่าตรงนี้สำคัญมากไม่งั้นนะครับ คนคนใหม่ของเรานะครับ ทีมงานของเราคนนี้เนี่ยก็จะติดเราอยู่คนเดียว ตรงนี้สำคัญมากนะ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญ การเจอกันนะครับในครั้งที่สองในการทำห้าสอนเนี่ยสำคัญคือเขาต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากจะทำเขาอยากจะแนะนำแล้ว แล้วเขาทำได้นะฮะเขาต้องอยากโฟมากขึ้น นี่คือหลักการที่สำคัญมากนะครับในการทำห้าสอนครั้งที่สองนะครับ อย่าลืมนะ สาม ซี ที่เราต้องมีให้เขานะฮะเราต้องเคลียร์นะครับเขาต้องเข้าใจธุรกิจมากขึ้น เข้าใจแผนมากขึ้นนะครับเขาต้องรู้สึก confidence เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายว่ะทำได้ อย่างนี้เขาก็ทำได้นะ แล้วสุดท้ายก็คือ ต้อง commit กันครับ เรากับเขาถ้าตั้งใจลุยด้วยกัน เขาลุยเราช่วยเต็มที่ ตรงนี้คือสิ่งที่ต้องมีนะครับ นี่ก็คือในส่วนของ ห้า สอนครั้งที่สองครับ